สวัสดีวันที่ 1 สิงหาคม 2565 กับบรรยากาศฟ้าฝนตกในภาคอีสานสลับกับอากาศร้อนกันแน่สู่ฤดูเข้าพรรษา ในวงการหมอลำก็ปิดฤดูกาลกันไปเกือบกันทุกวงแล้ว ถ้าอยากเบิ่งหมอลำวงใหญ่ๆ เต็มคณะเต็มวงก็ต้องรอช่วงเปิดฤดูกาลช่วงปลายๆพรรษาสิออกพรรษา สำหรับคลิปนี้สิพามาเบิ่งคิวงานหมอลำที่ช่วงปิดฤดูกาลก็บ่มีผลกระทบหนีบ่พ้นคู่แฮงแห่งปีบอยศิริชัยและแอนอรดีเป็นคู่ฮิตคู่ปัง ที่แทบสิบ่มีผลกระทบเลยแม้สิเป็นฤดูฝน แต่ก็ยังมีงานคิวงานกันอย่างเต็มเดือนที่เป็นแบบนี้แฟนๆก็อยากเห็นการจับคู่สร้างคอนเทนต์ร้องเพลงร่วมกันรำนำกัน หรือแม้กระทั่งการแสดงเป็นคู่ฮักที่มีแฟนๆของแอนอรดีบอยศิริชัยหรือบ้านฮักบอยศิริชัยแอนอรดีให้กำลังใจกันอยู่อย่างหนาแน่นตลอดสิเห็นแบบนี้กันไปอีกโดนจนกว่าจะถึงช่วงเปิดฤดูกาลหมอลำไปปลายเดือนกันยายนวงการหมอลำก็สิกลับมาคึกคักอีกเทื่อหนึ่งได้เบิ่งหมอลำวงใหญ่อีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าคณะต่างๆก็เริ่มสิเปิดวงเปิดฤดูกาลช่วงนี้ก็ติดตามเบิ่งศิลปิน ที่ออกแสดงโชว์เดี่ยวหรือจับคู่กันก็สิเน้นตัวศิลปินเป็นหลักต่อฤดูกาลใหม่ ช่วงออกพรรษาลาพระเจ้าก็สิกลับมาเบิ่งหมอลำวงใหญ่กันอีกเทื่อหนึ่ง ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ